ยกที่สาม ยกที่สี่ หมดยกที่สี่
ตีครับลูกขยันครับคีเลียนครับ เดินเข้ามาโยนเข่าอีกทีครับแล้วก็ขวางหน้าครับ ส่วนจิรวัฒน์ก็มีจังหวะตอบโต้เหมือนกันครับ ซ้ายครับนี่ครับแข้งนี้ครับแล้วก็ขวางหน้าแล้วตีครับ สอกมาตีเข่าครับดันแล้วเสียบครับ ตีครับของคีเลียน จะชาร์จมาเจอเข่าของจิรวัฒน์ดักไว้ครับ
ต่างฝ่ายต่างพลิกสถานการณ์ได้ดีมากครับพลิกกันไปพลิกกันมาแต่ว่ายกนี้ว่าการพลิกสถานการณ์จะเป็นของใครครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
คีเลียนน้ำเงินครับจิรวัฒน์แดงครับสุรินทร์นะมุมแดงน้ำเงินนี่นครศรีธรรมราชครับ
ตีขวาครับจิรวัฒน์ คีเลียนพยายามไล่ขาไว้นะครับอ่า ให้จิรวัฒน์ตีลำบากครับเป็นฝ่ายเดินบ้างแล้วนะครับในยกนี้ของจิรวัฒน์เอาเตะขวาครับขวาโต้มาขวามา เข่าขวาคีเลียนก็ยกขวาแทงขวาแล้วก็บังเอาไว้
อืมเอาครับ จะทันไหมครับ ขยับเดินครับเตะซ้ายมาขวาไปเจอแข้งขวาครับขวาได้แต่โดนยกแล้วก็ล้มลงไปครับเททิ้ง
อ่าลูกเตะขวาดีครับจิรวัฒน์แต่ลูกจบของทางด้านคีเลียนดักวางซ้ายหน้าและตีตบเลยครับมานี่ฮะ เรียกว่าโถมเข้าไปทั้งตัวกอดไว้เหนียวเลยฮะเผาเวลาไปในตัวครับ
ขยับเดินครับจิรวัฒน์ ออกไม่ออกเอาเตะขวาครับโดนขวาโต้ ไม่ยอมให้ขาดทุนครับคีเลียนพยายามโต้ จิรวัฒน์ ประสานแข้งกัน โยนเข่าขวาครับ เอาละครับลูกนี้ได้หนึ่งล้ม
เอาครับ ไปต่อครับ จะหยุดไม่ได้ครับโอ้โหเจอศอกดักเอาไว้ครับเข่าครับตีครับคีเลียนเจอซอยเข้าไปครับของจิรวัฒน์ครับ
เอาเวลายังพอมีให้บี้ให้ไล่ครับประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับแยกออกมาแยกออกมา นักมวยไม่อยากแยกวิ่งเลยครับจิรวัฒน์วิ่งบี้เข้ามาได้จังหวะดูฮะ ต้องสร้างจังหวะให้ดีหวดขวาไป คีเลียนก็พยายามโต้พยายามเถียงครับ ต้องไม่ให้กินฟรีต้องไม่ให้โดนเตะปละกินเปล่าแล้วครับ
แยกออกมาครับวิวัฒน์บุญยังครับ จิรวัฒน์ยังเดินต่อเตะขวาเตะซ้ายแทงขวาเจอซ้ายโต้จากคีเลียน ขวามาครับคีเลียนเอาเจอขวาของจิรวัฒน์ แม่ เอาละครับเป็นเกมบุกเกมเดินของจิรวัฒน์นะครับคีเลียนรอดักจังหวะสองก็ไม่ยอมให้ขาดทุนครับ เตะขวาได้สองแข้งลูกนี้ ล้มไม่ล้มเอาเข่ามาขึ้นเข่า
โอ้เอาครับเสียงเฮกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้
วุ่นวายครับตอนนี้ครับ
เรื่องอาวุธไม่ห่างไม่จากแล้วครับเกมยังโอ้ตีเข้าไปครับสาดขวาเข้าไปจิรวัฒน์ทีบมาคีเลียนโต้ไปปิดบังเมืองพอไม่มีฮะเมืองพลไม่อยู่ขอนแก่นทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำเอาละครับจังหวะจิรวัฒน์ไปผ่อน คีเลียนก็มั่นใจครับ
อ่า อ่าเนี่ยนี่อยู่มุมเดียวกันยังมีเสียงแตกเลยนะครับคนหนึ่งให้เดินคนหนึ่งให้ถอยครับ โอ้เอาเนี่ยครับมันทำให้เสียเกมมันเสียจังหวะไป <laughs> มีแน่มีแน่ในจ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> โอ้อ่ะโยกเข้าไปครับจิรวัฒน์ แล้วก็หมดยกครับพร้อมกับแข้งขวาครับอาจจะมาช้ากว่าละครั้งหน่อยครับแข้งนี้นิดเดียวครับเสี้ยววินาทีครับ จุบๆกันขออภัยซึ่งกันและกันครับ
ครับ นี่เป็นครั้งที่สองคู่นี้ที่มีโอกาสได้ชกกันครับน้องแชมป์ว่าครั้งสองครั้งนี้ไม่น่าจะพอนะ
ไม่น่าจะพอครับแต่ดูครั้งนี้ก่อนครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับมาถึงใบสุดท้ายครับ หันไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับแหมมีกระตุกให้เสียวเล็กน้อยครับ
<laughs> ลีลาการชูมือของกรรมการเวียบดูอย่างนี้บีบหัวใจเหมือนกันครับที่นี่คือผู้ชนะครับถอนแค้นได้สำเร็จครับคีเลียนพุ่มพันธุ์ม่วง แพ้ที่วิกหมอชิดแต่ว่ามาถอนแค้นที่นี่ครับเวทีอ้อมน้อยภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ
อืมนี่ครับจังหวะดันเททิ้งล้มลงไปครับต้นๆนี่ ไปติด รับเยอะไปหน่อยครับทางด้านจิรวัฒน์ครับคีเลียนได้โอกาสครับแล้วก็เร่ง ยกที่สี่นี่ขยันชัดเจนครับนี่ครับสับศอกครับ พยายามชาร์จเข่าครับ ก่อนที่จะมาประคองตัวได้ในยกสุดท้ายครับแม้ว่าอาจจะมีเสียวนิดหน่อยครับกระตุกมาแล้วเสียบนี่ครับดอกนี้ครับเข้าโกเลยครับ ดูครับลูกขยันครับ ดันครับแล้วก็เสียบเข่าครับ ไปครับ นี่ครับลูกขยันนี่แหละครับที่ทำให้คีเลียนครับสามารถถอนแค้นได้สำเร็จครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับ